สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับครูเนมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนนะคะ กิจกรรมที่ 5.2 นะคะ การมองวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงในหน้า 89 ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีแกนกระดาษชำระ 2 เหรียญ1บาทนะคะ 3 ไม้ปลายแหลมค่ะ 4 ไม้บรรทัดค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ วิธีการทำนะคะ ข้อ1นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมเจาะรูกลมๆที่กระดาษแกนชำระด้านข้างนะคะ ตำแหน่งที่เจาะห่างจากปลายแกนกระดาษชำระ3เซนติเมตรจำนวน4รู แต่ละรูห่างกัน3เซนติเมตร ดูจากในรูปนะคะ แกนกระดาษชำระนะคะ วัดลงมา3เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เจาะรูค่ะ ให้ครบทั้ง4รูนะคะ 2นะคะ วางเหรียญ1บาทบนโต๊ะค่ะ แล้วนำแกนกระดาษชำระที่เจาะรู ด้านข้างนะคะ ครอบเหรียญไว้แบบนี้นะคะ 3นะคะ ใช้นิ้วมือจับและปิดรูด้านข้างของแกนกระดาษชำระ ก้มมองเหรียญผ่านช่องกระดาษชำระ โดยให้ใบหน้าแนบชิดกับแกนกระดาษชำระนะคะ สังเกตและบันทึกผล ก็คือเรานะคะเอานิ้วนะคะ อุดรูแกนกระดาษชำระนะคะ แล้ว ใช้ใบหน้านะคะ ชิดกับแกนกระดาษชำระนะคะ มองลงไปที่เหรียญนะคะ นักเรียนเห็นหรือไม่เห็นก็บันทึกลงไปใน ตารางบันทึกผลนะคะ 4นะคะทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อที่3แต่เปลี่ยนเป็นไม่ต้องปิดรูด้านข้าง แกนกระดาษชำระแทนก็คือเรานะคะจะปล่อยมือจากกระดาษแกนชำระนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมองเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ในตารางนะคะที่ครูสั่งให้ทำนะคะ ก็คือผลการสังเกตเมื่อปิดและเปิดรูด้านข้างกระดาษชำระนะคะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพที่เรามองเห็นนะคะ ปิดรูด้านข้างกระดาษชำระค่ะ ส่วนภาพขวาที่เป็นเหรียญบาทนะคะ ก็คือด้านที่เปิดรูด้านข้างกระดาษชำระค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นคำถามนะคะคำถามท้ายการทดลองที่คุณครูให้ทำไว้นะคะ เฉลยนะคะก็คือข้อ1วัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงสามารถมองเห็นได้อย่างไร ตอบนะคะ ถ้าเรานะคะก็คือวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงก็คืออะไรคะแกนกระดาษชำระใช่ไหมคะเราจะสามารถมองเห็นได้อย่างไรก็คือตอบว่า ต้องมีแสงไปกระทบกับวัตถุนะคะ แล้วสะท้อนเข้าตาทำให้เราสามารถมองเห็นได้ก็คืออะไรคะ ก็คือ แสงนะคะ กระทบกับวัตถุก็คือแกนกระดาษชำระนะคะ แล้วสะท้อนเข้าตาเราทำให้เราสามารถมองเห็นแกนกระดาษชำระได้ค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ แสงมีผลต่อการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงหรือไม่อย่างไร แสงมีผลไหมคะ แสงมีผลใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแสงเนี่ย เราจะไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงได้ เพราะฉะนั้นแสงมีผลต่อการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงค่ะ ข้อที่3นะคะ สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร เราจะสรุปได้ว่า เราจะมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเมื่อมีแสงมากระทบกับวัตถุ ก็จบไปแล้วนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ